นี่ ทำไมเกิดอะไรขึ้น
จะขำทำไม เอาเร็ว
อ้าวนับหนึ่ง นับสอง นับสอง ทางโน้นทางโน้นทางโน้นหาคนผิดเดี๋ยวหาคนผิดโอเคเอาใหม่นะนับหนึ่ง นับสอง นับสอง ผิดใครผิดเดี๋ยวโดนทำโทษนะโอเคนะ โอเคคราวนี้ เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ นับ สามครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาใครไม่มีคู่ ใครไม่มีคู่ โอเคครบนับหนึ่ง นับสอง นับสอง บางคนยืนอยู่ที่จ้า นับหนึ่ง นับสอง นับสอง นับสามครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาใครไม่มีคู่ ใครไม่มีคู่ใคร ครบโอเคอ่ะนั่งลงนั่งลง โอ้ย
เริ่มแล้วเริ่มไม่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
โอ้ย
เริ่มละลายแล้ว
เริ่มท่าพับเพียบเริ่มหายไปแล้วใช่ไหม
เริ่มละลายเพราะเหงื่อน้องเริ่มออก
อ่ะ เลือกแต่คนนี้ยังคงพับเพียบอยู่ยังคงคอนเซ็ปต์อยู่ คราวนี้ครับเดี๋ยวให้เรา จับกลุ่มกันทั้งหมดมีกี่คนนะครับ
10 20 30ประมาณ30กว่าคนอ่ะ30นิด
โอเคจับกลุ่มกัน5คนครับ ในกลุ่มต้องมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ต้องมีครบทุกปอด้วย3 4 5ต้องมีด้วย
4 5 6
เฮ้ย4 5 6โทษที
ต้องมีครบทุกชั้นด้วยนะ4 5 6นะ4 5 6นะ
อุ้ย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  ครบไหม เกินใครเกินมานี่ใครเกินมานี่
นะ กลุ่มนั้นก็เกินอยู่กลุ่มนั้นน่ะ
กลุ่มนั้นป้อนไหนบ้างกลุ่มนั้นป้อนไหนบ้าง กลุ่มนี้ป้อนไหนบ้าง